สนับสนุนการเดินทางโดยบัตรเครดิต KTC และ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิ โดยสุภวรรณเอสเตท 안녕 ต้อนรับคุณเข้าสู่ตอนสุดท้ายนะครับของทริป Korea Everything ทุกสิ่งเป็นจริงที่เกาหลีครับ วันนี้นะครับผมจะพาครอบครัวผมนะครับไปชิลกันที่ Oryukdo ครับ เป็นจุดชมวิวที่บางครั้งเราก็เห็น 5 เกาะ บางครั้งเราก็เห็น 6 เกาะนะ แต่จะเป็นไงต้องติดตามครับ รวมถึงพาคุณไปลิ้มลองนะครับอาหารเด็ดของปูซานครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหม้อไฟหรือว่าฮันจองชิกนะครับ รวมถึงพาลูกชอนไปสานฝันกับการขึ้นเคเบิลคาร์ครั้งแรกด้วย ติดตามกันได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ ที่แรกในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปพบกับเคฟันกันก่อนครับ นี่คือ Oryukdo ครับ จุดชมวิวนะครับที่เป็นสกายวอล์กนะฮะถ้าคุณมาที่นี่ในช่วงเวลาที่ต่างกันครับวิวที่คุณเห็นก็จะต่างกันด้วยนะครับ จะต่างกันไงไปดูกันครับ อีกหนึ่งที่ที่เราพามากันนะครับนี่คือ Oryukdo นะครับเป็นสกายวอล์กนะครับที่เขาสร้างมาหลายปีแล้วล่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งแห่งนะครับของปูซานเขานะครับ คำว่า Oryukdo ก็คือ มันมีความหมายตรงที่ว่า โอคือ 5 ครับ ยุคคือ 6 นะฮะก็คือถ้าน้ำขึ้นเนี่ย เราจะเห็นเกาะแค่ 5 เกาะนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำลงเราจะเห็นถึง 6 เกาะด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเห็น 5 หรือ 6 เกาะนะครับ กับที่นี่ Oryukdo สกายวอล์กนั่นเองนะ มีเพื่อนเจอเพื่อน 안녕 안녕 เย้ กระจกกับป๊าป๊าเดินกระจกกับป๊าป๊า โอเค เดี๋ยวเราไปเดินกระจกกันนะครับ ลูกไปเดินพื้นกระจกกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะครับ เพื่อที่กระจกเขาจะไม่เป็นรอยนะโอ้กัดนิ้วตัวเองไง เมื่อกี้เจอเพื่อนใช่ไหมเจอเพื่อน
ไปไหนนะ
ชินกู
คนไหนชินกู
ชินกูออดีเยอะ เป็นไงครับเป็นไงครับ ชอนดูดิลูก ยังไม่ถึงนี่หน้าผาอยู่ต้องไปตรงนู้น นี่เห็นไหมเดินกับป๊า เห็นหินไหมเห็นไหมเห็นหินเห็นหน้าผาไหมไม่ตกครับไม่ตกครับลูกมากับป๊าป๊ากับมามีไม่ตก เป็นคลื่นลูกคลื่นมาดูสุดทางมาดูสุดทางลูกมาดูสุดทางครับ นี่นะฮะใครที่กลัวความสูงนะครับก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะ สำหรับ Oryukdo นะครับสกายวอล์กฮะมันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องใส่รองเท้าที่มันทำให้กระจกไม่เป็นรอยนะครับนี่นะครับตอนผมมาแรกๆตอนไอ้นี่มันเปิดเลยนะกระจกใสปิ้งเลยนะฮะวิธีการดูนะครับก็คือตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นน้ำลงนะครับน้ำลงเราจะเห็นครบ6เกาะเลยครับนับตั้งแต่เกาะนี้เลยนะ1 2 3 4 5 6นะครับ6ก็คือไอ้เกาะที่มันมีปลาพาคายข้างหลังนั่นนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะสามารถเห็นเกาะได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทัศนียภาพสวยนะครับสามารถเห็นปูซานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเป็นฝั่งตึกนะครับฝั่งแฮวุนแดแล้วก็ฝั่งเมืองเก่านะครับที่เป็นท่าเรืออยู่ตรงนั้นนะฮะนี่คือปูซานฝั่งเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่นั่นเองนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นมีคอนโดมิเนียมหรูเลยนะครับชมวิวโอ้โหรับลมรับพลังกันเต็มที่เลยนะครับก็ด้านหน้าเป็นน้ำด้านหลังเป็นภูเขานะครับใครที่ มีสตุ้งสตางค์เนี่ยเขาก็มาซื้อคอนโดอยู่ที่นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ Oryukdo Skywalk นะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับก็มากันได้ครับมาถ่ายรูปสวยๆได้นะครับถ้าโชคดีน้ำลงก็จะเห็น6เกาะถ้ามาแล้วก็น้ำขึ้นก็จะเห็น5เกาะนะครับก็มาดูกันได้ครับกับที่นี่ปูซานครับ ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งร้านนะครับที่ปูซานครับนี่คือยอนวาลีครับเป็นร้านซีฟู้ดหม้อไฟที่ขึ้นชื่อของปูซานเขานะแล้วก็มีโอ้โหแบบว่าสดกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ คือมีเป๋าฮื้อเยอะมากๆนะฮะแล้วก็มีปลาหมึกนะครับมีกุ้งมีหอยนะครับระหว่างนี้นะครับเขาก็จะมาทำให้เรานะฮะ อ๋อมีการตักน้ำซุปขึ้นมาราดบนหอยนะครับ โอ้น่ากินมาก คือผมมาเกาหลีเนี่ย ชอบกินในหอยต้มๆเงี้ยมากๆเลยนะฮะ มาทุกรอบก็กินทุกรอบนะครับแต่วันนี้ได้มากินถึงถิ่นนะฮะริมทะเลเลยนะ คือถ้าใครมาแล้วก็แบบว่า แกะไม่เป็นเนี่ยเขาแกะให้เนาะเขาแกะให้เลยอะเป็นไงบ้างฮะ เยี่ยม คือมาปูซานเนี่ยถ้าไม่กินหม้อไฟเนี่ย แสดงว่ามาไม่ถึงจริงๆนี่ รสชาติจัดจ้านนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับใครที่มาปูซาน ถ้าคุณไม่ได้กินอาหารทะเลเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราลองไปกินกันก่อนนะครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมาบอกว่าจะอร่อยขนาดไหนนะ คือจุดเด่นของร้านเนี่ยคือเขาจะใส่หอยเป๋าฮื้อเยอะกว่าร้านอื่นหม้อที่เรากินเนี่ยเป็นหม้อใหญ่สุดราคา 90,000 วอนโอ้ก็เยอะนะเนี่ย เยอะมากๆนะ คือกินเมืองไทยเนี่ยขนาดนี้นี่น่าจะหมดเป็นหลายเป็นหมื่นอยู่นะ และแล้วนะครับก็เรียบร้อยครับอิ่มอร่อยนะฮะ คุ้มค่าเห็นบรรยากาศทะเลด้วยนะครับอร่อยมากๆครับผมเป็นคนชอบกินซีฟู้ดสุดๆนะครับแล้วร้านนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นหอยปลาหมึกนะครับมีทั้งหอยแมลงภู่นะครับหอยเชลล์หอยเป๋าฮื้อและที่สำคัญคือหอยเป๋าฮื้อเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาตัดให้เรากินได้ง่ายด้วยนะครับมีปูมีกุ้งนะครับ สะใจแน่นอนนะครับถ้าใครมาที่นี่ร้านนี้ชื่อว่ายอนวาลีนะครับใครที่อยากลิ้มลองอาหารทะเลอร่อยๆแบบนี้นะครับก็มาที่นี่ได้นะครับซึ่งอยู่ในตึกซิกูเนียนะครับหน้าหาดแฮฮุนแดเลยครับอร่อยมากๆครับต้องมาลองต้องมาโดนแน่ๆนะฮะร้านนี้ครับ และตอนนี้นะครับเรามากันที่ songdo นะครับ songdo นะครับเป็นกระเช้านะครับกระเช้าสานฝันลูกชอนหน่อยเพราะว่าเขาอยากขึ้นกระเช้ามานานแล้วใช่ไหมครับลูกอยากขึ้นกระเช้ามานานแล้วใช่ไหม
ขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ขึ้นกระเช้าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปขึ้นกระเช้ากันนะข้างบนก็มีสวนสาธารณะนะครับแล้วก็มี จุดถ่ายรูปต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนว่ามาพาครอบครัวมาปิกนิกได้ตรงนี้ก็ เขาบอกว่าฮิตมากๆเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งที่ของปูซานเดี๋ยวไปดูกันที่กระเช้าครับ songdo ครับ
ช้อนเรามาที่ไหนครับลูก มาที่ไหน มาขึ้นกระเช้า cable car ใช่ไหม
ชอบไหมครับอยากจะขึ้นเช้าไหมลูกอยากขึ้นเช้าไหม ดีใจ มองพี่สาวมองพี่สาวเหรอ คือกระเช้าจะมี2แบบนะครับคือแบบธรรมดากับแบบคริสตัลนะครับแล้วเขาขึ้นกันแบบธรรมดาครับเพราะว่ากลัวลูกชอนกลัวนะฮะก็ขึ้นแบบธรรมดาแล้วกันนะ ไกลเข้ามาแล้วครับ
แล้วมันนี่มันเมื่อกี้เราแค่เจอกลุ่มใหญ่อะแต่น่าจะเป็นกลุ่มเฉยๆหรือเปล่าไม่
อ๋อ เช้าใช่ไหม เช้าหาพี่สาวอ่ะนี่เกิน เอาเกินพี่สาวอ่ะ เกินพี่สาวอ่ะ เกิน ลูกตื่นเต้นมากเลยครับอันนี้เขาแบบว่าตอนอยู่บ้านเนี่ยเขาจะชอบเอาหนังสือที่แบบว่าผมมาจากสวิสมาดูแล้วมันมีกระเช้าอยู่ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกเป็นทุกวันเลยว่าเช้าเช้าเช้าอะไรเงี้ยครับนี่ก็คือครั้งแรกที่ลูกชายจะได้ขึ้นกระเช้านะครับ ไปกันเลย นี่ขึ้นเช้าแล้วเช้าเช้าเช้าเห็นไหมเช้าลูก ขึ้นกระเช้าแล้วโอ้ชอบไหมครับลูกชอบไหมนี่ชอบไหมครับ โอเคนี่เราอยู่บนกระเช้านะเห็นไหมเราอยู่บนอะไร บนเช้าป่ะ
มันไม่ต้องปิดเหรอ
ปิดเดี๋ยวเขาปิดเดี๋ยวเขาปิดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่นึกว่าไปอย่างนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะเร็วๆหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวระวังนะนิดนึง เอาป่ะ
ตอนแรก
ป้าเขา
กำลังจะมาเร็วนะคะเร็วนิด
เร็วๆนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องมีแรงเหวี่ยงครับมา
ไปแล้วบึ้นบึ้นนะบึ้น
ไปแล้วนะบึ้นแล้วนะหรือ
ซิ่งนะซิ่ง
ซิ่งนะซิ่งนะไปแล้วกระเช้าเห็นไหมอู้ อู้ ครับเราอยู่บนกระเช้าแล้วใช่ไหมครับลูกเห็นไหม หนูเห็นทะเลเห็นไหมครับเห็นทะเลเห็นพี่ปลาวาฬไหมเห็นปลาวาฬเห็นไหม พี่วาฬไหม เช้าเห็นไหมครับลูกเห็นไหม
ส่วนตัวผมแล้วนะครับขึ้นกระเช้ามันก็เยอะครับแต่ไม่มีครั้งไหนนะฮะที่มีความสุขเท่าครั้งนี้เลยครับเพราะว่าผมเห็นลูกชายของผมนะฮะมีความสุขกับการขึ้นกระเช้าครั้งแรกของเขานะฮะบางครั้งนะครับความสวยงามหรือความอลังการของสถานที่ก็ไม่สำคัญเท่าคนที่เรามาด้วยจริงไหมล่ะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง songdo แล้วนะครับเป็นสวนสาธารณะนะที่มีจุดถ่ายรูปเยอะมากนะครับแล้วก็ลูกชอนชอบมากๆเลยนะสำหรับการนั่งกระเช้าครั้งแรกในชีวิตชอบไหมครับชอบใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวดูดิมีดอกไม้ดาวกระจายด้วยลูกมีสวนสนามเด็กเล่นด้วยไปดูซิอันนี้เป็นเก้าอี้นะครับที่มันไม่มีทางล้มนะฮะเราไปยังไงก็ได้มันไม่ล้มนะฮะเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยมันไม่ล้ม ก็ลองมาเล่นได้นะครับที่เกาหลีเนี่ยผมมาเล่นเคยมาเล่นแล้วนะครับไอ้เก้าอี้แบบนี้ชอบมากๆเลยสนุกดีนะฮะ เอานั่งเลยนั่งเลย โอเคจับไปเลยแล้วหมุนไปเลยเอ้ย ดูไดโนเสาร์ไหมครับ ป้า ป้ากลัวไหมกลัวไหม กลัวเหรอจริงกลัวจริงเหรอ ไม่กลัวเลยวิ่งไปเลย
การที่ได้มาที่นี่ครับผมได้เห็นวิถีชีวิตของคนเกาหลีนะครับที่เขาพาลูกพาหลานนะครับมาเดินสวนสาธารณะกันนะครับให้ลูกสัมผัสกับธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับและที่ songdo สกายพาร์คแห่งนี้นะครับมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆครับรวมถึงเต็มไปด้วยงานศิลปะนะครับและที่เด็ดสุดนะครับคืองานศิลปะที่มาในธีมของเจ้าชายน้อยหรือว่า Little Prince นั่นเอง ผมว่าเด็กๆชอบมากๆแน่นอนนะครับใครที่มาที่ปูซานห้ามพลาดเด็ดขาดกับที่นี่ครับ songdo สกายพาร์คครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ songdo นะครับที่เราพาขึ้นมานะขึ้นมาชั้น2เนี่ยคุณจะเห็นเจ้าชายน้อยถึง 3 จุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายน้อยขึ้นเครื่องบินนะครับเจ้าชายน้อยลากกระเป๋านะครับแล้วก็เจ้าชายน้อยนั่งอยู่บนขอบแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับใครมาปูซานแนะนำให้ขึ้นมานะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับที่นี่ครับ songdo พาร์คครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตลาดปลาจักรจินะครับซึ่งเป็นตลาดปลา ของปูซานที่ดังมากๆนะครับแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนี่ยฮะมีสัตว์ทะเลเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะตามมาซาบะเนี่ยซาบะนะฮะ แมคคาเรลหรือซาบะนะครับ หอยแครงอันนี้ปลาหมึกยักษ์ครับปลาหมึกยักษ์ octopus นะครับเนี่ย octopus อันนี้สดๆก็มีนะสดๆอยู่ในนั้นไงถ้าใครเคยดูแบบโฮมทาวน์ช่าๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ฮะก็มาทำประมงนะครับเอาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาขายกันเลยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นสะพานปลาอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีตึกที่แบบเป็นในร่มแล้วนะครับก็คือขายสัตว์ทะเลนะฮะแล้วก็ซาชิมิกินกันตรงนั้นเลยนะครับสดๆทั้งนั้นเลยนะครับขึ้นมาปุ๊บก็เอามาไว้ตรงนี้เลยนี่ปลากินเมไดฮะ กินเมไดกระพงตาทองนะครับ ที่แบบชอบกินตามโอมากาเสะต่างๆเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้ผมมาเย็นแล้วเนี่ยมันตลาดมันเริ่มวายแล้วจริงๆตลาดจะเต็มไปหมดเลยนะฮะด้วยสัตว์ทะเลเยอะแยะมากมาย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คืออาหารสดๆนะครับเป่าฮื้ออะไรก็มีนะแล้วก็ทำซาชิมิสดๆเลยนะครับ ก็จะมีร้านเยอะมากๆเลยครับในนี้นะฮะเดินไปกินไปได้เลยนะครับนี่ฮะสดๆเลยนะครับไอปลาเนี่ยเห็นมันขี้เหร่แบบนี้นะฮะอร่อยมากๆเลยนะเนื้อนุ่มมากๆเลย ก็เป็นวิถีชีวิตของเขานะครับในคนเกาหลีนะฮะที่เขาชอบกินอาหารทะเลกันนะครับที่ตลาดปลาจักรจิครับสดแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่สดนะครับ จากตลาดปลาชักกะจินะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตรงนู้นนะครับนี่คือปิ๊บสแควร์หรือว่าเรียกกันอีกอย่างก็คือตลาดนัมโฮดงนะครับเดี๋ยวเราจะไปลิ้มรสอาหารนะครับที่ ถือว่าเป็นอาหารชาววังเลยนะฮะเขาเรียกว่าฮันจองชิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับจะหรูหราขนาดไหนนะครับไปดูกัน เราจะเต็มไปด้วย รอยนิ้วมือนะครับของ ดารานะครับเต็มไปหมดเลย ซีทฮอตต็อกนะครับของดังของที่นี่ 30,000 chestnut นะครับหรือว่าเกาลัดนั่นเองนะครับที่นี่เขาคั่วไม่เหมือนบ้านเรานะเขาคั่วกันเนี่ยเอาเป็นความร้อนนะครับแล้วก็ตึงตึงตึงออกมานะฮะ โอเคคำสมิดะฮะอันนี้แปะก๊วย เขาไม่ได้คั่วกับพวก น้ำผึ้งเหมือนบ้านเราครับเขาคั่วแบบเผาเลยอ่ะ เนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้ดีฮะหอมดี อร่อยครับอร่อย หวานหวานมันๆใครมาที่นามโฮดงนะครับก็ สามารถมาเดินกินสตรีทฟู้ดได้นะครับกินไปเรื่อยๆนะครับเดินชิวๆซื้อไปแต่ละร้านนะครับเดี๋ยวก็อิ่มเองนะฮะอาจจะไม่ต้องกินอาหารมื้อหลักเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่บิฟสแควร์นะครับแล้วเดินเลยตลาดนัมโฮดงมานะครับตรงนี้ก็คือร้านเกาหลีแท้ๆครับที่ชื่อว่าร้านกึนจิบนะครับกึนจิบเป็นร้านอาหารฮันจองชิกแท้ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคือที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเกาหลีที่เป็นแบบดั้งเดิมแล้วก็สามารถเติมได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง main course นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นไง เอามา ตอนนี้นะครับเราก็มาที่อาหารมื้อพิเศษของเรานะครับที่ปูซานครับนี่คือฮันจองชิกนะครับหรือว่าอาหารชาววังในสมัยก่อนนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเป็นร้านที่เติมได้ทุกอย่างเลยครับเรามาเริ่มจากอาหารอย่างแรกกันก่อนนะครับนี่คือ ซุปสาหร่ายนะครับหรือว่ามิยอกกุกนะครับที่ชาวเกาหลีเนี่ยเขานิยมกินกันตอนวันเกิดนะครับแล้วก็มีสลัดนะครับมีพิซซ่าเกาหลีนะฮะ มีผักนะครับมีเครื่องเคียงต่างๆนะครับแล้วก็อาหารจานหลักเนี่ยจะมี หมูหมักซอสนะครับแล้วก็ตัวปลาทอดนะครับอยู่ในซอสเฉพาะของเขานะครับอันนี้สามารถเติมได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่ากับฮันจองชิกครับก็หมดไปแล้วนะครับกับร้านนี้นะครับขึ้นจิบนะฮะโอ้โห กินกันแบบพุงกางครับเพราะว่าเรากินอะไรหมดเขาก็เติมให้กินอะไรหมดก็เติมให้นะอย่างบุฟเฟ่เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสอาหารเกาหลีที่ดั้งเดิมได้ดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าเครื่องเคียงเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะแล้วผมก็เติมไปประมาณ 2-3 รอบนะพุงกางเลยทีเดียว <laughs> โอเค ใครที่มา ที่ปูซานครับอย่าลืมนะลองมากินอาหารชนิดนี้ครับเขาเรียกว่า ฮันจองชิกนะครับอย่าลืมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหาดของปูซานครับนี่คือหาดกวางอาลีนะครับซึ่งเป็นหาดที่เขาบอกว่าหาดยาวแล้วก็สวยงามไม่แพ้กับแฮฮุนแดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็คือสะพานกวางอาลีโอ้โหยาวประมาณเนี่ยนะครับ 6.5 กิโลเมตรเลยนะครับเป็นสะพานที่ยาวอันดับ2นะครับรองจากสะพานอินชอนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพสวยๆของสะพานแห่งนี้ให้ดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหนใครมาปูซานต้องมาถ่ายรูปกับสะพานแห่งนี้ครับสะพานกวางอาลีครับ เช้าวันสุดท้ายนะครับเราต้องโบกมือลาเมืองปูซานนะครับแล้วก็นั่งเครื่องบินนะครับกลับไปที่โซลครับเราจะมีเวลาอีกนิดหน่อยครับผมก็จะพาคุณนะครับไปเดินเล่นกันที่ฮองแดกันสักหน่อยครับดูซิว่าวัยรุ่นเขาฮิตอะไรกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ฮองแดครับก่อนกลับบ้านนะครับเราก็มีเวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงนะมาดูกันว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตอะไรกันนะครับ มี Pop Mart ด้วยนะที่นี่โอ้ ลาบูบูใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูกัน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการเดินทางตลอด 5 วัน 4 คืนกับครอบครัวของผมนะครับในทริป Korea Everything ทุกสิ่งเป็นจริงที่เกาหลีครับหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียท่องเที่ยวเกาหลีไม่มากก็น้อยนะครับ
안녕하세요. 한국관광공사 방콕 지사장으로서 한국을 가족이 여행하기 좋은 목적지로서 소개하고자 합니다. 한국에는 여러 세대에게 소구할 수 있는 다양한 관광지들이 있습니다. 그래서 할아버지, 할머니, 부모님, 그리고 자녀들이 함께 여행할 수 있는 재밌는 곳들이 많습니다. 그래서 저는 서울도 좋지만 그 외에 다양한 지역을 소개하고 싶은데요. 예를 들어서 강원도, 그리고 부산 같은 곳은 산도 있고 바다도 있고 또 첨단 시설의 도시 편의시설도 있어서 다 같이 즐길 수가 있습니다. 그리고 또 한 가지 제가 강조하고 싶은 것은 한국은 굉장히 치안이 좋은 안전한 목적지로서 가족이 여행할 때 굉장히 안심감을 가지고 여행할 수가 있겠습니다. 한국으로 환영합니다. 한국을 당신의 버킷리스트에 잊지 마세요.
เกาหลีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศโปรดของผมนะครับที่มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับยิ่งครั้งนี้ถือว่าพิเศษมากๆกว่าทุกครั้งนะครับเพราะผมได้มากับครอบครัวที่ผมรักยิ่งได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัวนะครับมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับแม้ว่าอีกเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเพียงความทรงจำครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้นึกถึงและผมก็เฝ้ารอให้ช่วงเวลาแบบนี้กลับมาอีกครั้งครับขอบคุณบัตรเครดิต KTC ครับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีโครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิซิมทูไฟจาก AIS 5G ประกันการเดินทางจาก MSIG และ Vice นาฬิกาแบรนด์ไทยที่ไปกับเราในทริปนี้ครับ
สัปดาห์หน้านะครับมาพบกับภาคต่อของ Wonder Winter ในสวิตเซอร์แลนด์ครับผมจะพาคุณขึ้นรถไฟกอนนาแกรดครับไปชมความงดงามของยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นในด้านของกอนนาแกรดนะครับขอให้มีความสุขในการตามหา The Bucket List ของคุณนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ